ครับเนาะ โชคดีครับ นอนตื่นขึ้นมาก็ได้ลูกใหม่ <laughs> บ่มีปี่มีขลุ่ยเนาะครับ แนวเราเบิ่งบ่ออกเนาะ <laughs> เอา สิให้เอาให้เบิ่งครับว่าลูก โชคดีแนวใดเนาะครับเนาะ นั่นครับเบิ่งดู <laughs> ตื่นขึ้นมาก็เห็นโลดครับ มาเห็นเพิ่นลักออกลูกครับ ลักออกลูก โอ้ย จั่งแม่นโชคดี มาก่อนครับ มาก่อน แม่ตาต้ามาก่อน มาก่อนแพะแต่ว่าออกทีหลังเนาะครับเนาะ มาก่อนแพะออกทีหลัง แพะมาแซงเนาะครับเนาะ โอ้ ดีใจหลายครับ ดีใจหลาย บ่เห็นตอนเพิ่นออกเนาะครับเนาะ ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง เอาเดี๋ยวก่อนเด้อบาดแค่ให้ปู่เบิ่งจักหน่อยเนาะครับเนาะ มันสิได้ อ่า เพิ่นสิได้ อ้าว คือบ่ขึ้น เอาไปที่ลายรูปสำหรับพี่น้องที่ขอแบ่งมาก็อย่าฟ้าวเด้อครับเด้อ ให้มีพอสมควรซะก่อน คือตอนนี้เราก็เริ่มเลี้ยงเนาะครับนะ ได้สองสามเดือน กาให้มาศึกษาเนาะครับเนาะ ให้ศึกษาวิธีการเลี้ยง หรือแนวทางการเลี้ยงซะก่อน ให้มัน อ่า นั่นซะก่อนค่อย ค่อยเลี้ยงเนาะครับเนาะ อันเพิ่นว่าง่ายเนาะ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ มันก็ ง่ายอยู่เดะครับ การอยู่การกิน แต่ว่า การปฏิบัติการดูแล ก็ ถือว่า หลายขั้นตอน ถือว่ายากเติบเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ อ่า ให้ ศึกษาดีๆซะก่อน เพื่อ ลด ความเสี่ยงเนาะครับเนาะ เพราะ ลดความเสี่ยงลง เพราะว่า เราลงทุนอันใดมันเสี่ยง ก็บ่อยากให้พี่ให้น้องเสี่ยง ถ้า ระหว่างที่เลี้ยง เป็นอิหยังมาเราก็ ถ้าเรามีความรู้ มี ประสบการณ์ใน การเบิ่ง มันก็สิลดความเสี่ยงลงจักหน่อยเนาะครับเนาะ เอาทันเนาะครับเนาะ ยิ่งหน้าฝนจั่งซี้เนาะครับเนาะ หน้าฝน ก็เลี้ยงยากเนาะครับเนาะ แมลงสัตว์กัดต่อยก็มีเนาะครับเนาะ คือว่าโรคภัยไข้เจ็บ ก็มาได้ง่าย เราควรที่สิรู้สิเตรียมตัวเตรียมการ ให้ถูกต้องถูกวิธีมันค่อยสิ ดูแล อ่า ได้ทันท่วงทีเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ ให้พี่ให้น้องที่สนใจ ให้ศึกษาให้ดีๆเนาะครับเนาะ แพะเว้าพื้นแพะพื้นแกะเนี่ยครับ กินง่าย อยู่ง่าย อยู่ก็ บ่ง่ายปานใดเนาะ บ่คือบ่ส่ำงัวส่ำควายเราเดะครับ มันสิ อ่า อ่าอ่าอ่า ล่อแหลมอ่อนแอกว่าเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ ให้ ศึกษา ดีๆแล้วค่อยลงมือมันก็สิ มีกำลังใจ ที่ดีเนาะครับเนาะ บางคนบางอันเพิ่นเอาไปเลี้ยงแล้วเพิ่นเกิดปัญหามามันก็เกิดความท้อเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ให้ พิจารณา ผมก็ได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับแพะกับแกะมาโดนเติบเนาะครับเนาะ ตอนมาถึงตอนเลี้ยงก็มีความงงกับชีวิตจริงของเขาอยู่คือกันเนาะครับ จั่งว่าถ้าผู้ที่คิดอยากจะเลี้ยงก็ให้ศึกษาดีๆซะก่อนเนาะครับเนาะ เพื่อมันสิได้ไปได้ตลอดรอดฝั่ง <laughs> เอาคลิปนี้ออกมาแสดงความยินดีเท่านี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ